สวัสดีครับกาย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ยื้อเวลา
ทำเขื่อนเหรอ
แบบภูเขานี่
<laughs> นี่จากคลิปที่แล้วนะครับนี่เราได้ทำการก่อปราสาททรายเนี่ยโอ้โหสูงมากแต่ว่า ทุกคนไปหมดแล้วเพราะฝนตกไปแป๊บหนึ่งตอนนี้หยุดตกกายก็เลย กลับมาใช่ป่ะ
กลับมายื้อเวลา
ทีนี้เนี่ยน้ำทะเลเนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันใกล้จะถึงไอ้ภูเขาอันดีแล้วอ่ะ
กำแพงไม่พอเขื่อนด้วยซ้ำ
อ๋อเป็นเขื่อนยื้อเวลาได้เหรอ
ยื้อได้
จริงอ่ะ
ก็น้ำตก
นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า
จะถึงแล้ว
ไอ้น้ำทะเลอันนี้เนี่ย นะกับ ภูเขาทรายสูงเท่าหัวของกายเนี่ย กับเขื่อนที่ปกป้องปราสาทเนี่ย มันจะ ไหวหรือเปล่านะตอนนี้กายก็เริ่ม ทำเขื่อนต่อไปนะครับ โอ้นี่ซัดมาอุ้ยอุ้ยกายใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะมีเวลาน้อยแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮะ มีเวลาน้อยลงทุกทีนะ โอ้โหเอาจริงนะเนี่ยทะเลเอาจริงนะ
อะไรบอกว่าน้ำคาด
มาแล้วอุ้ยนี่มันนี่นะจะให้ดูนี่รอยน้ำสุดท้ายเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะรอยน้ำสุดท้ายอยู่ตรงนี้ละ มันใกล้เข้ามาทุกทีทุกที ปาว่าไม่เกิน5 นาทีอ่ะเรามารอชมกันกายก็ยังขุดต่อไป ขุดขุดขุด นอนกั้นน้ำทะเล โอ้ปกป้องเหรอ โอ้ตอนนี้ข้าศึกนะครับกำลัง มาจู่โจม ปราสาททรายของกายเข้าไปทุกทีทุกทีกายบอกว่ากายจะเอาตัวกั้นไว้นะ มาแล้วแตะตัวแล้ว แตะตัวแล้ว
มันแตะตัวตั้งนานแล้วนะคะ
นี่มาโอ้โห โอ้มาแล้วโอ้ยมีแยกเขี้ยวฮะเป็นหมาเหรอ
ใช่
ทะเลจะกลัวหมาได้ยังไงฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> แยกเขี้ยวแยกเขี้ยว โอ้ สู้ยังสู้ยังเถียงทะเลบอกยังเถียง <laughs> กายยังไม่ยอมแพ้กายคงมานั่งขวางน้ำ ป้าว่าช่วยอะไรไม่ได้หรอกขวางน้ำเนี่ยแต่น้ำมันถึงปราสาทเมื่อไหร่ข้าศึกถึงเนี่ยอันนี้ไม่น่ารอดกายอยากมันขึ้นอีกไหม ไม่กายอยากเก็บปราสาทไว้ ยังคงทะเลาะกับทะเลต่อไปแต่ป๊าป๊าว่าไม่รอดหรอกนะใกล้เคียงทุกทีทุกทีแล้ว ผู้รักษาประตูก็กันน้ำอยู่นั่น แต่ว่ามันกันอยู่ได้เหมือนกันนะฮะประตูน้ำเหรอประตูน้ำมันขายเสื้อผ้าแล้ว มาแล้วสงสัยจะไม่รอดแล้ว โหยังรอดอยู่นะมันก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะแต่มันก็เฉียดเฉียดอยู่นั่นนะความพยายามของกายจะสูญเปล่าหรือเปล่านะครับตอนนี้เมื่อกี้น้ำมันเข้าไปนิดนึงแล้วนะ
ใช่แต่มันหาย
ไป ดูดีมาอีกแล้วไหมโอ้ใกล้เคียงเข้าไปทุกทีทุกทีโอ้ยตุ้ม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 มาใหญ่เลย ยังคงปกป้องโอ้ ช่วยได้จริงเหรอ โอ้กันไว้เหรออ๋อกันไว้ กันไว้แล้วมีการขุดเขื่อนเพิ่มเติม ตอนนี้เหลือแค่เวลาแล้วล่ะว่า จะหรือโชคชะตาเนี่ยจะช่วยได้ไหมโอ้ตอนนี้ การโจมตีครั้งต่อมาก็กำแพงยังเอาอยู่นะกาย นะ
ใช่
เกะกำแพงก็ยังเอาอยู่ มาอีกแล้วครับโอ้แต่ไม่ถึงยังไม่ถึงเพราะมีผู้รักษาประตูน้ำ
ไม่ถึง
โอ้ตอนนี้มาแล้วโอ้โห โอ้ยังคงการต่อไปโอ้ตรงนั้นสูงนี่แล้วอะ ฮะ จ้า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  โอ้นี่หนักนะอันนี้หนักนะโอ้โห
โยนนิดนึง
โอ้เข้าไปถึงนี่แล้วโอ้โห
ตักน้ำออก
เป็นไงตักน้ำออกโอ้มีความพยายามในการตักน้ำออกครับตอนนี้น้ำ ทำให้คูมันตื้นขึ้นนะครับกายต้องมาคอยลอกคลองคูให้มันเยอะขึ้นครับตักเลยตักเลยตักเร็วๆเลยจ้วงเลยโอ้โห
เกือบถึงแล้ว
ไม่ทันโอ้ยกำแพงชั้นในแล้วว้าย
เกือบถึง
โอ้ ตอนนี้กำแพงชั้นในฮะเสียหายแล้วนะครับกำแพงชั้นนอกนี่หายไปแล้วโอ้น้ำรอการระบายครับอ่ะ แม่เมืองนี้ครับใกล้สูญสลายแล้ว โอ้ตอนนี้มีการระบายน้ำเรื่อยๆนะครับ น้ำเนี่ยผมมาเติมเรื่อยๆแล้วอ่ะตอนนี้แต่ว่าทางน้ำของกายที่ทำไว้ก็ค่อนข้างดี ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็มีการระบายน้ำออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าน้ำนี่เอาจริงนะครับนี่โอ้โห ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ป้าว่าไม่เกิน5 นาทีครับปราสาทนี้อาจจะ ถึงจุดจบก็เป็นไปได้นะครับนี่ตอนนี้น้ำซัดเข้าไปถึงตัวโคนปราสาทแล้วนะเนี่ยฮะ
หนึ่ง
ถ้ากายระบายน้ำไม่ทันเนี่ยนะมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม มาแล้ว ระบายทันไหมโอ้โหมีความตั้งใจครับมีความตั้งใจมากถ้าตั้งใจเรียนได้เหมือนตั้งใจเล่นแบบนี้สงสัยได้เกรด5แล้วครับ
ฮะ ไม่มี
<laughs> อ๋อสูตรแค่4เหรออ๋อ มาเรื่อยๆตอนนี้มาเรื่อยๆแล้วน้ำเริ่มเอาไม่ออกแล้วครับ เขาเรียกว่าน้ำขึ้นได้รีบตักใช่ไหมลูก
เออ
ฮะ
น้ำขึ้นให้
โอ้ ดูมันซ้อถึงนี่แล้วอ่ะ ปราสาทหนูเป็นไงบ้างเสียหายยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะ ป้าว่ามันจะทนทานก็ได้นะเป็นไปได้นะ นะ
หนูไม่ต้อง
ตอนนี้แผนของกายนี่คือยังไงนะครับกาย
นอนขวางน้ำเลย
นอนขวางน้ำอยู่เหรอ นอนขวางน้ำคิดว่ามั่นใจไหมว่าป้องกันได้เยอะไหมหันหน้ามาบอกหน่อยเร็ว
ประมาณ
ฮะหันหน้ามาบอกหน่อย
ป้องกันได้เยอะค่ะ
มาโอ้ มันก็ไม่ค่อยช่วยนะลูกฮะ
ไม่ค่อยช่วยแต่ก็ ไอเนี้ยสูตรนี้ไม่รู้มันมีขึ้นได้ไงนะพอสังเกตปุ๊บก็มาทำต่อ
อ๋อมาขุดให้มันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ให้มันใหญ่ขึ้น
โอ้ความพยายามของกายที่ช่วยปกป้องปราสาทจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าป้าว่ามันก็คงอีกไม่นานนะเนี่ยดูแล้วจะไม่รอดนะน้ำมันแบบ มันขึ้นมาสูงเร็วมากเลยกายก็เลยจะต้องไป เอาเป็นเขื่อนมนุษย์อีกแล้วเหรอ โอ้เนี่ยลอยน้ำนี่ล่าสุดนี่ถึงขอบปราสาทแล้วเนี่ย
ถึงตรงนี้แล้ว
นะ ถึงตรงนี้แล้วเหรอ โอ้ เราก็จะมาช่วยเอาใจลุ้นในปราสาทมันพังกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ มันเขาโอ้ ตายแล้วโอ้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
ระบบระบายน้ำยัง
ระบบระบายน้ำยังดีอยู่ โอ้ ไปนะครับพิทักษ์ปราสาทโอ้โห มาว่าไม่รอดแล้วเนี่ย ศัตรูมาทุกทิศทุกทาง แม้ว่าอัศวินพิทักษ์ปราสาทจะนอนขวางก็ตาม มันช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับใครคิดว่าน้องกายจะทำได้อย่าลืมเม้นบอกกันนะมาแล้วนี่ไง โอ้โห
ไม่โดน
โอบรอบแล้วโอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วโอ้ โหล้อมแล้วกายแล้วอ่ะ ศึกล้อมเมืองแล้ว โอ้โห <laughs> ขยันขยันจริงๆ ตอนนี้นะ ระบบน้ำล่มสลายไปแล้วครับโอ้โห
แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นิดหนึ่ง
ระบบน้ำรางน้ำของกายที่สร้างไว้ครับตอนนี้ถูกโอบล้อมนะปราสา
แค่เพียเฉยๆ
ทมีความสั่นคลอนหรือยังครับ โอ้นั่งปิดไว้ครับปิดไว้ปิดไว้มีการวิทน้ำเนี่ยยังคงขุดน้ำต่อไปนะครับขุดทรายต่อไป ขยันจริงๆเอาธงออกแล้วเหรอยอมแพ้เหรอ นะ เอาเป็นเขาแทนครับโอ้เผื่อจะกลัวใช่ไหม นะเผื่อทะเลจะกลัวครับโอ้ไม่ได้ช่วยเลยหรอกอ่ะมาแล้วนี่ตอนนี้มากัดซ้อไปเรื่อยๆป้าว่าน่าจะ เร็วๆนี้แล้วนะตอนนี้ถึงตัวปราสาทแล้วอ่ะ
ร
นะ
อ
ซ่อมดิซ่อมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จมูกแตก
ซ่อมไหวไหวไหมเนี่ยฮะ ซ่อมไหวเปล่าเอาช้อนไหม ฮะซ่อมไม่ไหวเอาช้อนไหม
อ่ะได้ตุ้ย
จุ้ย โอ้ เริ่มโอ้
มันพังเราซ่อม
โดนซ่อมเหรอ มันพังเราซ่อมโอเค โอ
แต่ถ้าเจอ้มีดก็ไม่เอา
<laughs> ปกป้องปราสาทต่อไปครับ
แตกไม่ได้แก อยากแตกไม่ได้นี่
ในไม่ช้าในไม่ช้าเขาไฟฟูจิลูกนี้ วันนี้ขึ้นมาแรงมากครับ ตุ้ม ตุ้มออนหลังเลยตอนนี้มีน้ำขังแล้วครับ ระบบระบายน้ำเริ่มล้มเหลวแล้ว
นะ ไม่
ปาว่าเนี่ยดูดิมันแหว่งแล้วเนี่ยน้ำมันซ้อแหว่งแล้วเนี่ยกาย
หนูขุดตรงนี้เอง
อ๋อเหรอคุณทำไมอ่ะเดี๋ยวมันถล่มทำไงอ่ะฐานมันไม่ดีแล้ว นะ
อะไรนี่เราก็นี่
โอ้ยเนี่ยน้ำเนี่ยทลายแล้วอย่าขุดดิขุดแล้วมันจะทลายนะ
จับ
ซ่อมซ่อม
จับ จับ
ซ่อมซ่อม ซ่อมอุ้ยตอนนี้น้ำแคลกปราสาทแล้ว ปราสาทเริ่มถูกเซาะทลายลงมา จำนวนหนึ่งแล้วกายซ่อมเร็วๆ อุ้ยร้าวเกิดการร้าวดูใกล้ๆนะมีการร้าวเพิ่มขึ้นแล้ว โอ้โห ร้าวแล้วกายนี่แหละแนวเนี้ยร้าวแล้วเห็นเปล่า โอ้โหตอนนี้น้ำนะโจมตีหนักมาก นี่มาเรื่อยๆแล้วมาทุกระลอกแล้ว โควิดอ่ะล็อกดาวน์ก่อนกายล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์
<laughs> อ้าวกิ่งไม้จมลงไปเลย นี่แบบหลากมากเลยอ่ะ รุนแรงมากเลยอ่ะกาย
เราจะไม่ยอมแพ้
ปราสาทหนูอ่ะ ฮะ
เราจะไม่ยอมแพ้
ปราสาทหนูไม่รอดหรอกนี่ ป๊าป๊าถีบเลยแล้วกันนะ
ไม่
ถีบแล้ว
หนูจะถีบปะ
ฮะ ถีบเลย ไปจัดการน้ำเลยนะโอ้ถึงแล้วโอ้ทลายทลายโอ้ย ทลาย ทลายแล้วต้อมทันไหมมาอีก
ทัน
โอ้
ทัน
โหแหลมเปียวเลยตอนนี้ ปราสาทของกายนี่นะ โอ้โหโดนจู่โจมกายยังคงขยันซ่อมต่อไป ทลาย
อะไรอีกเหรอ
ทลายอีก
เออ
โอ้โห โอ้ดามไหวไหม ดามไหวไหม มาอีกมาเรื่อยๆโอ้โหเห็นรอยร้าวป่ะ
ไว้อยู่ เป็น
เพราะว่าตรงเนี้ยโอ้โหมันมาเรื่อยๆอ่ะตอนเนี้ย
กบอยู่นะ
แหว่งเหรอแหว่งเหรอแหว่งเหรอ
แหว่งนะ แหว่งนะ
โอ้ยเอาปลาใส่ปลาแหว่งโอ้โหโอ้แคลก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 อีกแล้วมีการเสียหายโอ้แคลกแคลก
แหว่งนะ แหว่งนะ
โอ้รอยร้าว หนักมากกายโอ้โหสร้างตั้งเป็นแบบ ชั่วโมงนึงครับตอนนี้พังแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยร้าวแล้ว โอ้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 
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปอยู่ทลายแล้วครับโอ้ โอ้โห โอ้แคลกโอ้ยมาอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ยังเหลืออยู่ หายไปครึ่งหนึ่งภายในกี่นาที
แป๊บเดียวพอน้ำมันถึงแล้วนั่นแหละ
ความจริงนะมันใจแค่ข้างล่างโดนแค่ข้างล่าง
ทลายข้างบน มันก็คือมนุษย์เนี่ยแหละเป็นหลักคิดของมนุษย์อะรากฐานต้องดี รากฐานไม่ดีมันก็ทลายอ่ะสูงแค่ไหนก็ลงมานี่นะครับที่รีสอร์ทของลาเอนาตู นี่นะ Bake and Bakery เนี่ยโอ้โหสวยงามบรรยากาศดีดีโอ้โห จมแล้วครับปราสาทจม ปราสาทจมน้ำแล้ว มีการ crack เกิดขึ้นอีกแล้ว กายคอยเพียรนี่จะซ่อมนะครับ
นี่
โอ้มารุนแรงมากโอ้โห
โอ้ไม่แรงมาก
โอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มาทีนี้มาต่อเนื่องโอ้โห
ไป
มาต่อเนื่องมารุนแรงขึ้นเรื่อยๆมาต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดูที่กายจะเอาอยู่ไหมตอนนี้โจมตีหนักมากโอ้โห
โอ้โห
โอ
เดี๋ยว้
เดี๋ยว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 
ปราสาทพัง
เดี๋ยว ปิดไว้ปิดไว้
ไม่หายแล้วเหรอ
ไม่หายไปแล้ว
เอ้า
ปิดไว้ปิดไว้
ไม่สงสัยมันจะทลายไปพร้อมปราสาท
ซ้อไปเรื่อย นี่ความพยายามของกายน่าจะทนไม่ไหวแล้วถึงขั้นตอนสุดท้ายที่มันจะการวะอวสานแล้วครับ จากปราสาทกลายเป็นอึหมาไปแล้วตอนนี้นะนี่ไงดูดิมันเล้าแล้วถีบลงไปโอ้โหยังป้องกัน เราต้องถอยมานะครับชาร์จพลังนิดนึง โอ้โห ไม่ ไม่ทำว่ามันไม่น่าจะอยู่ไหวแล้วกาย
ดูไหวอยู่
นะ <laughs> ป๋าไม่ได้ทำป๋าถ่ายเฉยๆป๋าไม่ได้ทำอะไรน่ะพังอีกแล้วพังต่อเนื่องโอ้มันท่าทางมันจะทนไม่ไหวใครนี่ป๋าไม่ได้ทำป๋าจะถ่ายเฉยๆนี่ไม่เชื่ออีก <laughs> ไม่เชื่อ โอ้โหเฮ้ยทำไมมันเหลือแค่เสี้ยวเองนิดเดียวแล้วเนี่ยฮะ
โดนน้ำกัดไป
เรียบร้อยแน่นอน มาว่าพัง
อย่าเพิ่งฟ้า
ไปแล้วเนี่ย
อยากเห็นน้ำละลาย
โอ้ ไม่เหลือแล้ว หมด งานนี้เราก็จะ <laughs> โอ้ยมีแท็ก
ปลาใส่กล้องนะ ปลาใส่กล้องนะ ปลาใส่กล้อง
โอ้ยไปปกป้องเร็วปกป้องเร็ว อะไร โอ้ย มาไปปกป้องทะเลมาไม่ได้ทำอะไรโอ้ย เกสดูดิผลงานของเรา น่าจะไม่รอดภายใน5 นาทีนี่แหละ กายนะโหดูเฝ้าเพียรปกป้องมาตั้งนาน เป็นชั่วโมงอ่ะ ป้องกันมันเป็นชั่วโมงอ่ะ
แล้วกอดกัน
ฮะ <laughs> ยังคงกอดยังคงกอดฮะ กอดต่อไปในที่สุดปราสาทนี้ก็เหลือแค่ก้อนขี้หมา อันเล็กๆลงทุกทีทุกที พร้อมกับคลื่นทะเลที่เอาจริงตลอดเวลา มาเรามาปิดท้ายวาระสุดท้ายของอาณาจักรนี้ไปด้วยกันนะครับกับท้องฟ้าสี วานิลาสกายของทะเลปราณบุรีนะครับปากน้ำปราณ แม่ สวยงามมากจริง ก้อนขี้หมาของกายทลายลงไม่เหลือชิ้นดีแล้วตอนนี้ โอ้โห วุ่นมาแล้วโอ้โหซ่อมยังไง เรียบร้อย เรียบร้อยถึงกาลปาสาเรียบร้อยยังคงกอดต่อไปอ่ะไม่ต้องรอดูจนจบหรอกเนาะ มันพังแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนดีกว่า bye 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 ลูก
บ๊ายบาย
bye bye <laughs> เกส bye bye ลูก
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย